สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูขวัญอีกแล้วนะคะ กับวิชาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนาะวันนี้ก็เป็นทักษะที่ 5 แล้วนะคะ ก็คือทักษะการคำนวณนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าทักษะการคำนวณมีความหมายแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรนะคะ ตามไปดูกันเลย ทักษะการคำนวณนะคะ มีความหมายว่าการคิดคำนวณโดยการบวกลบคูณหาร ก็คือเด็กๆก็คือจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์มาอยู่แล้วเนาะ ก็คือเหมือนร่วมกันเหมือนเป็นการบูรณาการนะคะ ทีนี้การคำนวณเนี่ยก็คือความสามารถในการ นับจำนวนของวัตถุ การบวกลบคูณหาร การหาค่าเฉลี่ยต่างๆ เช่น การคำนวณหาปริมาณต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงการคำนวณโดยใช้สูตรง่ายๆอะไรต่างๆมาดูประโยชน์ของ ทักษะการคำนวณนะคะ ข้อแรกเลยก็คือทำให้ทราบค่าและรายละเอียดของข้อมูลนะคะ 2. นำผลที่ได้จากการคำนวณไปแปลความหมาย 3. นำข้อมูลที่ได้จากการคำนวณมาแก้ปัญหานะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 4 ก็คือใช้เป็นพื้นฐานในการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์นะคะ ความสามารถที่แสดงว่าเกิดการคำนวณ 1. นับจำนวนและใช้ตัวเลขแสดงจำนวนได้ 2. เปรียบเทียบความแตกต่างของจำนวนที่นับได้นะคะ ครูจะยกตัวอย่าง การคำนวณง่ายๆนะคะ เช่น สมมุติว่าครูจัดหาวัตถุสิ่งของต่างๆเนี่ย มาให้นักเรียนวางไว้ให้นักเรียน แล้วก็นักเรียนก็นับจำนวนเอาว่าจำนวนวัตถุสิ่งของที่ครูนำมาวางไว้เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ครูให้เด็กนักเรียนศึกษาการเจริญเติบโตของต้นไม้ โดยให้เด็กปลูกและดูแลต้นไม้เอง ตั้งแต่การเพาะเมล็ด ให้เด็กทำการวัดแต่ละสัปดาห์ ต้นไม้สูงขึ้นเท่าไหร่ และบันทึกความสูงไว้เป็นจำนวน ตัวเลขนะคะ นักเรียนจะต้องมีพื้นฐานการวัดอยู่แล้วเนาะ ทักษะที่ผ่านมาคือทักษะการวัดเนี่ยก็เอามาใช้ร่วมกับทักษะการคำนวณได้ด้วย อันนี้ก็เป็นเหมือนให้บันทึกค่าความสูงของการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนศึกษาข้อมูลและตอบคำถาม เขาบอกว่าพรเทพเลี้ยงหมูไว้ตัวหนึ่ง เพื่อศึกษาการเจริญเติบโตในระยะเวลา 6 สัปดาห์ ผลเป็นดังนี้ ในตารางนี้นะคะ ก็จะบอกสัปดาห์ที่แล้วก็น้ำหนักนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ น้ำหนักก็จะแตกต่างกันออกไป สัปดาห์ที่ 1 18 กิโล สัปดาห์ที่ 2 ก็คือไล่เรียงลงมานะคะ จนถึงสัปดาห์ที่ 6 ก็คือ 47.7 กิโลนะคะ คำถามก็จะมี 5 ข้อด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างข้อแรกแล้วกันเนาะสัปดาห์ที่หมูมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเท่ากันคือ ทีนี้นักเรียนจะคิดยังไง สัปดาห์ที่หมูมีน้ำหนักเท่ากัน ก็คือให้นักเรียนเนี่ยนำน้ำหนักแต่ละสัปดาห์มาทำอะไรกันคะ มาลบกันถูกไหม เพราะว่าเราถึงจะสามารถทราบได้ว่าน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นแต่ละสัปดาห์เนี่ย มันมีจำนวน แตกต่างกันอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่จะมาตอบในคำถามข้อที่ 1 นี้นะคะ ไม่ยากเนาะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ เด็กๆก็ลองทำกันดูนะคะ ทักษะการคำนวณก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ทักษะหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ